Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Bico.
Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me
สวย สวย
อันนี้ชัวร์เลยนะ
everywhere.
อันนี้ชัวร์
นี่ไงทีมงานอยู่นี่ทีมงานอยู่นี่
น่าจะเอ็กอานี่แหละครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เพศชายเนี่ยนะครับเข้าสู่รายการหอหรรษาของเรา
นั่นไงล่ะ ใช่แล้วแหละค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะรายการของเราเนี่ยนะครับจะเป็นทุกรูปแบบเลย
ค่ะ ทุกรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นสารคดีวาไรตี้
ทันเหตุการณ์แหกหอพักและจบด้วยกึ่งเรียลลิตี้
เป็นไง
โอ้โห มันก็ไม่ขนาดนั้นคุณพี่
ทำไม
มันก็แค่แบบว่าเปิดห้องผู้หญิงตอบสนองความต้องการผู้ชาย
เฮ้ย คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆไอ้ตึกลักฟ้าสูงๆเนี่ยนะครับรอบกรุงเทพมหานครเนี่ย
แค่นี้แหละ ทำไม ค่ะ อ่ะ
ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
มันอาจจะมีความลับสุดแสบสุดเซ็กซี่
อืม อืม
ของบางสิ่งบางอย่างที่สวยงามเซ็กซี่และคุณอาจจะไม่เห็นผมจะไปคว้ามาให้เห็นเลยแหละ
เพราะว่ารายการของเราจะพาไปบุกไปเปิดห้องนะคะของสาวๆนี่แหละเราจะดูนะตั้งแต่ใต้เตียงช้อนขึ้นมาถึงเพดาน ไปทุกซอกไปทุกหลืบเราจะไปคานไปมุดไปดูเลยนี่
รับรองว่า30 นาทีนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมต่างๆในห้องของสาวๆแน่นอนครับคุณผู้ชม
ใช่เลยนะคะโอ้โหแต่ตอนนี้30 นาทีมันมีค่านะพี่แบร์นะเดี๋ยวเราไปหาสาวๆเจ้าของห้องใจดีใจดีกันดีกว่าค่ะไป
ครับ อย่ารอช้าดิ
ไป
เจอใครสอยเลย
Forgot how to act. 8 million stories out there in the